สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ วันนี้ลูกค้ามาลองรถ L20 นะครับ ใบดันไทยประดิษฐ์ มาจากเมืองเลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ใบดันไทยประดิษฐ์ ลองดันดูพ่อ เป็นยังไงบ้าง รถ Made in Japan ใบดัน Made in Thailand นะครับคันนี้สวยเก๋เท่ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะผมไม่ได้ทำเอง <laughs> นี่ สนใจ เดี๋ยวดูสินค้าเราครับนะครับ คันนี้ขาย 55,000 ครับ รถ เครื่องติดอยู่นะครับ แต่ว่าระบบยังไม่ได้เช็คขายตามสภาพ ตัวรถกับ โรตารี่ ตัวรถกับโรตารี่ขาย 55,000 เครื่องสตาร์ทติดอยู่ครับ โรตารี่ตัวนี้นะครับ 55,000 ตัวนี้ ติดอยู่นะครับใครสนใจเครื่องดีนะครับตัวนี้เครื่องดี 35,000 ครับ ดูคันนี้ เครื่องติดดีนะครับสตาร์ทติดง่าย เครื่องดีเลยรถแรงๆ2 เพลานะครับขับเคลื่อน4 ล้อ 45,000 นะครับ อันนี้ 4508 DI เตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอเลิงนกทา ยโสธรนะครับขอบคุณสารวัตรมากนะครับที่มาสั่งมาดูรถสั่งจองไว้ คอยสักแป๊บช่วงเย็นนะจะถึงบ้านนะครับ เก็บเช็คระบบไฟ ครับคันนี้ บิวเก็บสีให้ทั้งคันพวกแขนลากแขนอะไรผม เปลี่ยนให้ใหม่อยู่นะครับ ไฟใหม่หลังคาใหม่ครับ มีสินค้าเข้ามาใหม่ 4708 SP นะครับ เดี๋ยวอยู่ฝั่งโน้นคันนี้ครับสวยๆเลยยังอยู่นะครับ L5018 สีเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ ยางดี4 เส้น ผาน 5 ใบ 24 ครับดูท้าย รถพร้อมใช้งานนะครับ สีเดิมทั้งคันเครื่องดีๆเกียร์ดีๆนะครับคันนี้ เบอร์โทรศัพท์นี่ตามนี้เลยนะครับ 0850876581 ครับ L3608 คันนี้ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเครื่องดี เกียร์ดีนะครับไม่หอนนะครับรถพร้อมใช้งาน 245,000 บาทนะครับ กุญแจไม่มีว่าจะสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวเมื่อวานนี้ได้ไถให้ดูแล้วนะครับคันนี้หลังคาใหม่เปลี่ยนยางให้ใหม่ เครื่องดีมากนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่รถพร้อมใช้งาน 245,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถเข้าใหม่ของเราคันนี้เตรียมเอาไปเก็บสภาพก่อนนะครับเดี๋ยวเอามาโชว์ตัวใหม่นะครับ 45DI อุปกรณ์มือสองเราก็มีนะครับโรตารี่หลายตัวเลย ของใหม่ก็มีนะครับยังเหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง ของจะเข้าวันที่15นะครับของใหม่ คันนี้ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เพิ่งมาใหม่คันนี้สวยๆเลย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงก่อน ไม่ดันไม่ไอนะครับระบบดีมากครับคันนี้ เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ เครื่องรับประกันคันนี้เครื่องดีมากนะครับเดี๋ยว ไปให้ดูนะครับ สีเดิมนะยังไม่ทันล้างเลยเพิ่งมา 4708 SP นะครับคันนี้ รถน่าจะปี58คันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สีสวยๆเดิมๆเลยมากับบ้านลูกค้ายังไม่ทันล้าง รถพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับดูท้าย ครับ คันนี้สภาพนี้ขาย 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาท ผ่าน5ใบ ผ่าน5ใบ24นะครับ 47 SP 349,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา ถูกพิเศษเลยนะครับเพิ่งเข้ามา อันนี้ล้างน้ำขายได้เลยนะครับสวยๆเลยเดี๋ยวเช็คระบบให้ครับ นิดหน่อย เช็คพร้อมใช้งานดูที่เหลือไอ้ที่อยู่ในร้านนะครับ คันนี้ 3202 DT ยังอยู่นะครับ 79,000 ครับ เครื่องดีครับ เครื่องดี มากับหาร 5 ดูคันนี้ L3408 ยางหน้าดีนะครับ ยางหลังทนใช้สักปีหนึ่งผ่าน 5 ครับ 165,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ เช็ครั่วซึมให้นะครับ อันนี้ คันนี้ 255,000 บาทนะครับ M 5000 SU มากับผาน 5 คันนี้ 5,000 เหมือนกันนะครับ 5,000 SU ผาน 6 นะครับ ตัวนี้ผาน 6 ใบหนาๆเลย ใหญ่ๆเลยนะครับ รถก็รถปกติอยู่นะครับ ใช้งานปกติ 265,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ 0850876581 ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ